สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยมาในคลิปแรนดอมนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ใครที่สนใจจะจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับพี่แอดมินค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ สนใจนะคะจะ เหมือนกับสนใจตะกรุดนะคะ น้องแหวนนะคะกำยานหอมบูชาเทพก็เข้าไปดูได้ในเพจในไลน์นะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณกับหินลาเวนเดอร์นะคะ สนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ ใครที่ศรัทธาปู่เวสอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะคะ วันนี้หัวข้อที่ใบเตยจะมาทำก็คือ บุญที่ทำได้รับไหมนะคะ บุญที่ทำจะหนุนนำให้เราไปเจอสิ่งดีๆใดนะคะ บุญที่ทำได้รับไหมในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเทวดาประจำตัวของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเรา หรือนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ท่านได้รับในกุศลผลบุญที่เราอุทิศไปให้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ดูพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวเรานี่แหละนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้ก็มาแบบสบายๆ อ่านไปเรื่อยๆ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่พระจันทร์นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับหน้าตาบุคลิกนะคะ คนที่ต้องเข้าสังคมกว้างๆใหญ่ๆ หรือคนที่แบบเป็นศิลปิน เป็นนักร้อง เป็นนักแสดง เป็นดารา ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ เพจ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวกับสื่อ วงการบันเทิง นักเขียนนักประพันธ์ งานที่แบบว่า ใช้หน้าตาใช้เสียง ค่อนข้างโดดเด่น มีเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงาม น้ำเมา แอลกอฮอล์พวกนี้นะคะ จินตนาการ ความสวยงาม ช่วงนี้ก็ค่อนข้างดี แล้วก็ช่วงนี้มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักสูงมากนะคะ มีคนคิดถึงคุณ มีคนที่เหมือนกำลังฝันถึงคิดถึงคุณอยู่นะ ถ้าถามว่าตอนนี้นะคะ เวลาที่เรา ทำความดี ทำบุญ สร้างบุญ อุทิศบุญเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับไหมนะคะ เทวดาประจำตัวได้รับไหม หรือเราอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร หรือให้คนรักเก่าของเราที่เรารู้สึกว่าเราลืมเขาไม่ได้ตัดเขาไม่ขาด คนในความสัมพันธ์เก่าๆที่เราลืมไม่ได้ตัดไม่ขาดเนี่ย เวลาที่เราขอขมากรรมไป ทำบุญไปเนี่ย เราอุทิศบุญเนี่ย บุญที่เราทำเนี่ย เขาได้รับไหม ก็ได้รับส่วนหนึ่ง แต่ยังได้รับไม่เต็มส่วน ยังได้รับไม่เต็มส่วนนะคะ ยังได้รับไม่เต็มส่วน แต่ถามว่าชีวิตของเราดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะ อุปสรรคลดน้อยถอยลงนะคะ อุปสรรคลดน้อยถอยลง เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาเบียดเบียนเรา ไม่ได้มาจองเวรจองกรรมเรา เห็นไหมคะ ไพ่พระสกันเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่เอาชนะหมู่มาร เอาชนะศัตรูได้นะ ใครที่ทำงานในแวดวงข้าราชการ ทหารตำรวจ วิศวกรนะคะ ออกแบบสถาปนิก หรืองานที่เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความมั่นคงอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างโอเคแหละนะคะ ถ้าถามว่าเขาได้รับเต็มส่วนไหม เขาอาจจะได้รับไม่เต็มส่วนหรอก เวลาที่เราทำบุญแล้วเราอุทิศบุญไป แต่ เขาไม่ได้มาจองเวรเราอะ เขาไม่ได้มาเบียดเบียนเรานะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกว่าเราเจอวิบากกรรม เจ้ากรรมนายเวรคอยกลั่นแกล้งคอยทำร้าย คอยแบบทำลายเราอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงนี้ที่คุณเข้ามาฟังก็จะเป็นช่วงที่เขาไม่ได้มาจองเวรจองกรรมเราอะ เขาอยู่ในจุดที่ไม่ได้มาทำร้ายทำลายเรา นะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้อโหสิกรรมให้เราทั้งหมดนะ บุญที่ทำได้รับไหม พระราม ได้รับนั่นแหละ แต่ว่าไม่เต็มส่วนอย่างที่บอกไปนะคะ ก็อยู่ในจุดที่ ชีวิตของเราก็ยังราบรื่นลงตัวอยู่นะศัตรูหมู่มาร อุปสรรคต่างๆ ลดน้อยถอยลง ทำร้ายเราไม่ได้ ทำลายเราไม่ได้ ของดำของไม่ดี เสนียดจันไรมนต์ดำ หรืออุปสรรคต่างๆ ลดน้อยลง นะ แล้วความยุติธรรม ผลดีที่เกิดจากสิ่งที่เราสร้างสรรค์มาเนี่ย เราจะได้รับความเป็นธรรมยุติธรรมนะคะ ความเที่ยงตรง เอาชนะสิ่งที่ไม่ดีได้ ความรักความอบอุ่นภายในครอบครัวเกิดขึ้น บางคนเนี่ยได้รับความเป็นธรรม บางคนได้รถคันใหม่ บางคนสอบบรรจุได้นะคะ ใครที่มาฟังเนี่ย ถ้าคุณตั้งใจอ่าน ถ้าคุณทุ่มเท ฝึกฝนนะคะทำตารางเวลาออกมาเลย จะไปสอบเนี่ยนะ อ่านหนังสือแบบคล่ำเคร่งเลย ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้แหละ แต่ตั้งใจอ่านมากเลย ถ้าคุณพยายามมากๆเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ ผลมันเกิดจากสิ่งที่คุณทำ ผลบุญของเราก็เหมือนกัน ถามว่าบุญที่ทำได้รับไหม ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็ตามที่คุณเคารพนับถือศรัทธา เจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือใครก็ตามที่คุณระลึกนึกถึงเวลาที่คุณไปทำบุญแล้วคุณนึกถึงคนคนนั้นนะคะ สิ่งที่คุณได้ทำนะคะ ส่งเป็นผลในด้านบวกในด้านดีให้เขาเหล่านั้นได้รับ พอได้รับถึงจะได้รับไม่เต็มส่วนได้รับบางส่วน สิ่งที่ได้รับ บางส่วนเนี่ย เขาเองก็ เหมือนกับถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ปรับภพปรับภูมินะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเดือดเนื้อร้อนใจมาทำร้ายเรานะ ถ้าเป็นเทวดาประจำตัว หรือเจ้าที่เจ้าทางที่เราอยู่เนี่ย ท่านก็ค่อนข้างเมตตาเรามากๆ เวลาที่เรานึกถึงท่านนะคะ ท่านเองก็เมตตาเอ็นดูเรามากๆ ต้องว่าอย่างนี้เลยนะคะ มีใครนับถือ พระสัทธาศิวะไหมคะ หรือพ่อศิวะนะคะ คือไพ่ดีนะ ดีทุกใบเลย ดีทุกใบจริงๆ ความเป็นสิริมงคล ความรุ่งเรืองได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ค่อนข้างดีนะ สิ่งที่เราทำอ่ะ มีใครนับถือพ่อศิวะไหม ธาตุทั้งห้านะคะ ภาวะทั้งห้าของจักรวาล ดินน้ำลมไฟอวกาศหรือลมหรืออากาศทั้งหลายทั้งปวง หรืออำนาจในการสร้าง อำนาจในการรักษาทำลายปลดปล่อย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความสมดุล เราทำอะไร เราทำสิ่งใด เราได้รับสิ่งนั้น เราพยายาม เราอดทนสิ่งใด เราได้รับสิ่งนั้น ใครที่แบบจะไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์ จักรวาลวิทยา การวิจัย ความรู้ใหม่ๆ ธาตุสมบูรณ์ คือทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะลงตัวราบรื่น แล้วไพ่ใบนี้คือความสมดุล ไพ่ใบนี้ไม่เคย ใบเตยไม่เคยอะไรล่ะ ใบเตยไม่เคยหยิบได้ใบนี้นะ ตั้งแต่ทำคลิป แล้วก็ตั้งแต่ใช้ไพ่สำรับนี้มา ไม่เคยหยิบได้ไพ่ใบนี้เลย ดินน้ำลมไฟนะคะ พลังงานธาตุขันธ์ทั้งหมดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบต้องว่าอย่างเงี้ย ลงตัวสมดุลนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาหรือกรวดน้ำหรืออุทิศบุญหรือไปทำอะไรก็ตาม ถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรก็ตามค่อนข้างดี ค่อนข้างดีมากๆ ถึงมากที่สุดนะคะ ดูซิ สวดมนต์ในที่นี้คือทุกศาสนานะ ใบเตยไม่ได้ระบุศาสนาใดศาสนาหนึ่ง คือขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ใครที่เป็นทหารตำรวจก็โดดเด่นนะ จะไปสอบตำรวจจะไปสอบทหารเนี่ยนะ คือค่อนข้างดีโดดเด่นในเรื่องของการสอบติดบรรจุได้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เรื่องที่เราไม่คิดว่ามันจะสำเร็จ คือเรื่องที่เราคิดว่าโอ๊ยนะยากเย็นเหลือเกินไม่มันคงไม่สำเร็จหรอก คงไม่ได้หรอก คงเป็นไปไม่ได้หรอก คือมันจะสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ แบบฉับพลันทันใจ แบบมีปาฏิหาริย์แบบพลิกล็อก มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลบุญที่คุณทำนั่นแหละ มันเกิดจากบุญที่คุณทำนั่นแหละ มันหนุนนำให้ตัวคุณเจอเรื่องดีๆ เป็นการประสบความสำเร็จ เป็นอะไรที่มันค่อนข้างดีอะนะ ภารกิจสำเร็จอะเหมือนยกภูเขาหรือเผาทำลายล้างทุกอย่างได้ ทุกอย่างที่เป็นภารกิจที่คุณทำจะสำเร็จราบรื่นลงตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ก็พิมพ์ 70 นะ 7070 รับพลังงานดีๆในวันนี้นะคะ 7070 นะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างเลิศ ค่อนข้างที่จะแบบว่า ราบรื่นลงตัวนะจ๊ะในวันนี้ ก็ดูสำรับเดียวก็พอแล้วมั้งหรือยังไงดี ดูเสริมไหม แต่ดูสำรับเดียวก็น่าจะโอเค น่าจะครอบจักรวาลอยู่ เพราะว่า คือไพ่5ใบเนี่ยมันค่อนไปทางบวกหมดเลย ก็เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาฟังวันนี้ ตั้งใจก็ดี บังเอิญก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดี หรือด้วยเหตุอันใดก็ดีที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ขอให้คุณโชคดีกันละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ